รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่าระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆ จะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะครับนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุน สนับสนุนโดย VT Market Trading can be easy FX Pro Trade Like a Pro เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันที 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปาครับทุกท่าน ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวกไป 0.17% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.87% NASDAQ ปรับตัวปิดบวก 1.45% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารนะครับหลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิต หรือว่า PPI ที่ต่ำกว่าคาดการณ์ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างไรก็ดีครับ ตลาดก็ถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ หลังมีรายงานว่าขีปนาวุธของรัสเซียถูกยิงตกในโปแลนด์ครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็คือขีปนาวุธของรัสเซียเนี่ยถูกยิงตกในหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางฝั่งตะวันออกของโปแลนด์ซึ่งมีพรมแดนติดกันกับยูเครน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 2 รายกระผมก็เลยได้ทำการติดตามข่าวต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับพบว่า ตอนนี้สิ่งที่ใครหลาย ๆ คนกำลังกังวลกัน ว่าจะเกิดสงครามโลกหรือเปล่าคุณทองคำมันจะไป 1,800 ไหม ถ้าเราดูตัวกราฟทองคำแล้วจริง ๆ นะครับจะพบว่าราคาทองคำยังคงมีการขยับปรับตัวย่อลงมานะครับแถว ๆ ประมาณ 1,775 76 อยู่ ยังไม่ได้มีการปรับตัวพุ่งทะยานขึ้นสู่ 1,800 แต่อย่างใด เพราะอะไรครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการเจรจาและก็ปรึกษากันทางฝั่งของโปแลนด์เนี่ยก็ออกมากล่าวล่าสุดแล้วนะครับว่าเราจะต้องทำการตรวจสอบให้มีความแน่ชัดก่อนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนี้เป็นฝีมือจากใคร เพราะว่ามีแต่ฝั่งยูเครนอย่างเดียวเลยที่ออกมาเคลมว่าจรวดที่ยิงตกลงมา2ลูกนี้มันเป็นของรัสเซียนะคุณ ทางฝั่งของนาโต้คุณจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อย่านิ่งเฉยนะฮะนี่คือสิ่งที่ทางยูเครนนะครับได้กล่าวออกมานะครับแน่นอนครับทางฝั่งของนาโต้ก็มีการเคลื่อนไหว แต่เป็นในลักษณะการเคลื่อนไหวที่เดี๋ยวประชุมกันก่อนแล้วกันนะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้มันเกิดขึ้น ได้อย่างไร จับตาดูกันต่อไปครับนักลงทุนต้องบอกไว้เลยว่าข่าวดังกล่าวนี้ยังไม่จบนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่าครับในช่วงเช้านี้ ปัจจัยสงครามหนุนให้กับราคาน้ำมันดิบได้นะครับในช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายก็เริ่มมีการปรับตัวย่อลงมาอยู่ดีครับ ปิดบวกไปนะครับนักทุน 1.05 เหรียญสำหรับสัญญาน้ำมันดิบ West Texas WTI ตลาดนิวยอร์กหลังมีรายงานว่าท่อส่งน้ำมันที่ลำเลียงน้ำมันไปยังฮังการีนั้น ถูกระงับชั่วคราวเนื่องจากพบปัญหาแรงดันตก นอกจากนี้การอ่อนค่าของดอลลาร์ยังเป็นปัจจัยหนุนตลาดน้ำมันครับ สัญญาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้นหลังจากสำนักข่าว RIA ของรัสเซียรายงานว่าท่อส่งน้ำมันดรูชบานะครับของทางบริษัททรานสเนฟของรัฐบาลรัสเซียถูกระงับเป็นการชั่วคราวเนื่องจากพบปัญหาแรงดันตก ขณะเดียวกันก็มีการรายงานว่าทางการสหรัฐกำลังตรวจสอบรายงานที่ว่าขีปนาวุธของรัสเซียถูกยิงตกในหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางฝั่งตะวันออกของโปแลนด์ซึ่งมีพรมแดนติดกับยูเครน โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 2 ราย ปิดท้ายกันที่ข่าวสารเกี่ยวข้องกับราคาทองคำครับราคาทองคำนะครับปิดลบ 10 เซนต์จากแรงเทขายทำกำไรครับนักลงทุน นักลงทุนก็ได้มีการเทขายทำกำไรนะครับหลังจากสัญญาทองคำพุ่งขึ้น 3 วันทำการอย่างไรก็ดีครับสัญญาทองคำขยับลงเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากตลาดเนี่ยยังคงคาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐน่าจะยังคงต้องชะลอการขึ้นดอกเบี้ย ในการประชุมเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังครับนักลงทุน สวัสดีครับ